ดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลายเลิศลักษณ์นะคะ แม่ครับ ผมพร้อมแห่งานแล้วครับ วันนี้เปลี่ยนใส่ให้ลูกชาย ดูฝั่งนี้นะคะแม่แม่ ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้นอนอย่างเดียวนะคะ นอนอย่างเดียวเลย ไม่ได้สนใจใครเลย นอนอย่างเดียวเลย นอนอ้อนพี่ชื่นอย่างเดียวเลย ดู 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 โน้ย สนุกเขาใหญ่เลย อ้าว ไม่มีแขกเหรอ ทำไมไม่มีคนนั่ง พ่อใหญ่เติงนั่งดู นานๆ ใส่ที ยืมหน่อยนะแม่ <laughs> คุณแม่ครับ ผมยืมหน่อยนะครับ คุณแม่ แงก ทางพุ่นแงกลงละพุ่น ทางพุ่นก็แงกอย่างเดียวกับพุ่น มาเด้อ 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 นอนฟังกะเอิ้น มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อโน่เอ้ย มาเด้อโน่เอ้ย มานำผู้บ่าวเด้อ เฮ้ย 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 มาเด้อนำผู้บ่าวเด้อ แงก นอนต่อไปโลดผู้บ่าวว่าซั่น ผู้บ่าวเรา ไปแล้ว วันนี้เรายืมของคุณแม่ ยึดของคุณแม่แป๊บหนึ่งนะครับคุณแม่ ทั้งครอบครัว <laughs> พาพ่อใหญ่เติงย่างแวไปตัวทิพย์ตัวเดือนละบ่ทัน ที่พ่อใหญ่เติง <laughs> พอดีไหมพ่อใหญ่เติง โอ้ พอดี ลูกชายก็ใส่ได้ แม่ก็ใส่ได้ หมายความว่าแม่กับลูกหลังคือกันค่ะนี่ ฮะ โอ้ <laughs> หัวสั่นหัวคอยย่างบ่เอาแยง <laughs> เดินไม่เอาแยงนะคะ เหมือนแม่เลย เดินอย่างเดียวแบบไม่เอาแยง โอ้เนาะ แซ่บแฮง กินหมดมื้อ กินทั้งวัน ให้แต่ออกเดินก็กินอีก เมื่อวานแม่ใส่วันนี้ลูกใส่ เดินรอบหมู่บ้าน พร้อมแห่งานหาคนขี่ได้หนึ่งท่านโอ้ลงแล้วจ้างลง โอ้โหใส่แหย่งไปแล้วสูงมากเลย วันหลังต้องใส่แหย่งแม่กับลูกแล้วหาแหย่งเลดมาใส่ วันนี้ค่ำไม่ได้ปะเพื่อนๆเลย เมื่อวานเจอเพื่อน แม่มานเวะอีกแล้วแม่มาน ยังหาคนนั่งยังไม่ได้เลย ใครเนาะจะมาเป็น แขก นั่งพี่เลิศ แขก VIP ยังไม่มีเลย มาแม่ท่านใดจะนั่งแขก VIP พร้อมแล้วนะครับผมพร้อมทัวร์แขก แม่ ว่าจ้างมาเลยนะ พร้อมออกงานแล้ว แหย่งก็มีแล้ว แหย่งก็มีแล้วนะคะ พร้อมออกงาน <laughs> นักแย่งบ่ละ ลานักแย่ง เสียงเศร้าติ ลูกชายเศร้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ รักเลิศลักษณ์น้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ
ไปยังล่ะ
เนี่ยพักอะไรอ่ะ
ไปยัง
เฮ็ด
โอ้ยมีคนอยู่เขาก็ทำความสะอาดดีจ้ะ
เด็กมันต้องคน
เด้อ
อยู่นี่ละน้ำพันมันไปไปไปคือ ยายอยู่นี่เราเป็นปูอยู่เต้า แต่เสียยังไงถ้าว่าออกไปแล้วมันเขายาก
เด้อ
ออกไปแล้ว คือออกทางคือแท่งนี่มันนะฮะ บ้านเจ้าของก็มีบ่ต้องเฮ็ดหยัง ปลูกสร้างไว้ซื่อๆก็กินเงินเดือนได้ คือกูอยู่สวนสัตว์มึงบ่เซ็นซื้อเขาก็หักแม่มึงหมดแล้ววะ เบิ่งข่าวมึง ตามเป็นได้ยัน
สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ
กินเลือดกินเลือดกินให้เบิดเบิ่ง
สวัสดีค่ะ
ไว้ก็คนครับ